เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูงาน meeting ของพ่วงลากคลับไทยแลนด์ครับ ไปดูกันว่าพ่วงลากของมอไซค์เนี่ยมีกี่แบบมีรถอะไรทำบ้าง และเราจะถือโอกาสรีวิวลานกางเต็นท์ที่นครนายกไปในตัวด้วย แล้วเดี๋ยวตอนท้ายๆเราจะมารีวิวจากการใช้งานจริงของพ่วงลากของเราเนี่ยที่เราใช้มาเกือบเกือบปีละว่าพ่วงลากเนี่ยมีปัญหาอะไรมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้าง ก่อนเดินทางเลยครับเราก็ต้องเตรียมของแล้วก็ประกอบพ่วงลาก วันนี้เราจะเดินทางตรงเส้นรังสิตนครนายกนะครับระยะทางหนึ่งร้อยแปดกิโลจากบ้านผมไปเฮ้ยชิลไหมแคมปิ้งก็ถือว่าไม่ได้ไกลอะไรครับแค่หนึ่งร้อยแปดกิโลนี่เป็น meeting พ่วงลากคลับไทยแลนด์ครั้งแรกเลยนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันฮะด้วยความที่เส้นรังสิตนครนายกนะครับถือว่าเป็นเส้นที่รถติดมากๆเลยและเราออกเดินทางช้าครับตอนนี้ออกมาเกือบเกือบบ่ายแล้วนะอันนี้เราแพ็คของเสร็จแล้วฮะกระเป๋าเก้าสิบลิตรก็ใส่กับข้างหลังได้พอดีเลยอันนี้กล่องหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะ นี่ก็แน่นอย่างนี้เลยเดี๋ยวไปเลย เอ้ยเดี๋ยวไปกันรู้สึกว่าอึดอัดเลยไม่ได้ถ่ายและอีกอย่างหนึ่งกล้องที่เราติดไว้เนี่ยบันทึกภาพไม่ติดครับเสียดายมากๆเลย หลุดรังสิตมาแล้วฮะเดี๋ยวไปกันต่อ ตอนนี้เหลืออีกประมาณเก้ากิโลจะถึงแล้วฮะเดี๋ยวแวะซื้อของอะไรตรงนี้ก่อนที่จะเข้าไปข้างในดีกว่าจะได้ไม่ต้องออกมาเลยตรงนี้ไม่แน่ใจว่าแยกอะไรครับก่อนจะถึงลานกางเต็นท์ประมาณเก้ากิโลก็มีตลาดแล้วก็มีพวกซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเล็กๆซื้อได้หมดเลยครบตรงนี้เป็นตลาดก่อนที่จะเข้าไปถึงแคมปิ้งนะครับก็ประมาณเก้ากิโลนะก่อนที่เราจะถึงตรงนี้มีอาหารขายเยอะแยะมากมายเลยอาหารสดอาหารสำเร็จรูปก็มีตรงนี้มีร้านสะดวกซื้อเยอะแยะมากมายเลยครับเส้นทางนี้ถ้าเราตรงไปก็จะไปคลองมะเดื่อได้นะแต่เราจะไปอีกเส้นหนึ่งครับ นานๆได้ออกจากบ้านทีมันก็ดีเหมือนกันครับหลังจากที่เราเดินทางครบทุกจังหวัดในประเทศไทยแล้วก็ไปมาเลเซียเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ได้เดินทางมาอีกประมาณหนึ่งเดือนเลยนะนี่ถือว่าเป็นทริปแรกที่เราได้ออกเดินทางในรอบหนึ่งเดือนมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะที่เราขี่มอเตอร์ไซค์แล้วแบบได้เจอลมเจออากาศบริสุทธิ์ได้เห็นภูเขาได้เห็นทุ่งหญ้าเนี่ยมันสุดยอดมากเลยมันเติมพลังชีวิตเราได้ดีทีเดียวเลยแหละ สำหรับหมู่บ้านของพวกเราในวันนี้ฮะคือหมู่บ้านใหญ่มากๆเพราะว่าด้วยความที่เราเอาพ่วงลากกันมาเนี่ยมันจะบรรจุของได้เยอะมากๆแล้วเราก็จะใส่อะไรจัดเต็มกันได้เลยเออเรากางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวเดินสำรวจกันดีกว่าว่ารถที่นี่เป็นไงบ้างสำหรับคันแรกที่เราจะเริ่มเนี่ยครับ Forza คันนี้ก็เป็นพ่วงลากประมาณนี้ฮะอันนี้ Forza คันที่สองครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้ xmax รุ่น Forza แล้วก็มีที่นอนสูบลมอันใหญ่ๆเลย เห็นไหมว่าการมีพ่วงลากเนี่ยมันจัดเต็มได้จริงๆนะอันนี้เป็นโต๊ะได้ด้วยเหรอครับพี่ โอ้โหพร้อมมาก เรามาพูดถึงข้อดีของการมีพ่วงลากก่อนเลยดีกว่าครับข้อแรกเนี่ยขนของได้เยอะอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าพอเรามีพ่วงลากเนี่ยมันจะสบายขึ้นเยอะเลยคนหลังเนี่ยเราจะนั่งซ้อนได้แบบสบายใจเลยพอเวลามีพ่วงลากเราจะขนเต็นท์ขน tarp ขนอะไรไปก็ได้เยอะแยะเลยเอาแบบจัดเต็มไปเลยเพราะว่าพ่วงลากเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะได้เกินหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะสำหรับการขนของอย่างที่สองครับดูเท่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครและใครเห็นก็อยากจะถ่ายรูปด้วยคือแต่ละคนเนี่ยครับจะดีไซน์ออกมาไม่เหมือนกันเลยและด้วยความที่เป็นงานแฮนด์เมดครับมันจะมีชิ้นเดียวบนโลกนะบางคนก็เสริมเติมแต่งแบบใส่เอาเป็นถังน้ำมันหรือว่าใส่อะไรเงี้ยอุปกรณ์เยอะแยะมากมายครับขาจับใหญ่มาก บางคันเป็นสองล้อ บางคันเป็นล้อเดียว แต่ละแบบเนี่ยครับก็จะมีความแตกต่างในเรื่องจุดยึดหรือว่าในเรื่องวัสดุอะไรต่างๆ มันอยู่ที่เราจะดีไซน์เลยครับว่าจะดีไซน์แบบไหนสำหรับข้อดีหนึ่งล้อและสองล้อเนี่ยก็มีความแตกต่างกันพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟัง เบาะนั่งได้ไหมครับพี่
ฮะ
<laughs> ได้ด้วยเหรอพี่
นั่งได้
โอ้โห สบายเลย ของพี่ของพี่คืออันนี้
นี่เลยใช่นี่มันปลดเร็ว
อืม
ไม่ต้องใช้เครื่องมือหมุนได้เลย
อยากอยากได้อย่างเงี้ย ผมขี้เกียจใช้เครื่องมือ
ใช่ไม่ต้องใช้เครื่องมือ
อ๋อแล้วพี่ก็เอามายันตรงนี้ไว้เลยใช่ไหมครับ
พักเท้าหลังยันพักเท้าหลังนี้ก็เกี่ยวตะแกรงท้าย
อ๋อ บรรทุกเจ็ดสิบแปดสิบโลก็สบายเลยใช่ไหมพี่
สบาย
ของปกติวิ่งยืนพื้นเท่าไหร่พี่ร้อยร้อยสิบร้อยยี่
ใช่ก็ไปได้ก่อนพี่มีลูกไปด้วยลูกสองคนน่ะ
โอ้ อืม โอ้โหได้ทำเครื่องได้ทำอะไรไหมพี่
ไม่ทำเดิมๆพี่แต่เม็ดพี่จะใส่ของเม็ดเดิมมาสามเม็ดแล้วก็เม็ดของอีลิแกนสามเม็ดจะช่วยจังหวะเวลาขึ้นเขาขึ้นเนินเนี่ย
สำหรับข้อดีอย่างที่สามครับมันจะทำให้เราขับขี่ด้วยความระมัดระวังมากขึ้นครับถ้าปกตินะครับรถเราไม่มีพ่วงลากเราก็จะขับแซงขับแทรกตรงกลางได้เลยแต่ทีนี้พอเรามีพ่วงลากเราก็ต้องกะระยะให้ดีกะความเร็วเวลาตอนแซงเนี่ยครับให้ได้ความเหมาะสมทำให้เราจะต้องมีสติตลอดเวลาครับเวลาตอนแซงหรือว่าตอนแทรกอะไรอย่างนี้มันจะทำให้เราขับด้วยความระมัดระวังมากขึ้นนะ สำหรับข้อที่ควรรู้ครับอย่างแรกเลยนะการบรรทุกของหนักๆเกินไปเนี่ยครับจะทำให้ดิ้นดิ้นเวลาออกตัวเล็กน้อยหรือว่าความเร็วต่ำเนี่ยครับวิธีแก้ครับทำให้จุดยึดตรงสวิงอาร์มเนี่ยครับแข็งแรงมากขึ้นทีเนี้ยก็จะเรียบร้อยแล้วไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอย่างที่สองครับหรือว่าถ้าเราจะบรรทุกหนักๆเป็นร้อยกิโลเนี่ยครับทำเป็นพ่วงลากสองล้ออันนี้จะดีมากๆเลยเดี๋ยวไปรีวิวพ่วงลากสองล้อให้ดูครับอย่างที่สองครับเวลาเราลุยทางดินขึ้นบนดอยเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงมันจะยากเวลากลับตัวหรือว่าจะติดกลางดอยเนี่ยจะแก้ปัญหาค่อนข้างยากเลยทีเดียวของคนอื่นเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะวิ่งทางดำกันเนาะแต่ของผมเนี่ยด้วยความที่ผมเดินทางรอบประเทศบางทีต้องขึ้นดอยบ้างบางทีก็เจอทางขรุขระอะไรบ้างมันก็เลยมารีวิวตรงนี้ให้ฟังนิดนึงแล้วกันอย่างที่ผมไปดอยงิ้วเท่าเนี่ยฮะก็จะติดตรงกลางเนินเลยเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมันจะทางค่อนข้างลื่นต่อให้เราชูดมาดีแค่ไหนเนี่ยทางมันลื่นแล้วพ่วงมันหนักด้วยก็ทำให้ขึ้นยากครับ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าความห้าว <laughs> พ่วงกับกล่องอยู่นี่ มอไซค์อยู่ตรงปูน <laughs> ก็ถ้าใครจะไปขึ้นดอยแบบเป็นทางดินนะแนะนำว่าถอดพ่วงออกก่อนเอาไว้ที่เต็นท์แล้วก็ค่อยขึ้นไปชมบรรยากาศจะง่ายกว่าครับแต่ถ้าเป็นถนนปกติขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาเลยครับอย่างที่สามครับสิ่งที่ควรรู้คือเวลาเราเข็นในที่แคบเนี่ยจะลำบากนิดนึงเราอาจจะต้องยกท้ายแล้วก็เข็นแล้วก็ยกท้ายเข็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายครับอย่างที่สี่ครับเวลาขึ้นเขาเราอาจจะต้องใช้พลังมากขึ้นนิดนึงครับ แต่ด้วยความที่รถผมเนี่ยมันเป็นเครื่อง ห้าร้อย มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย แต่ถ้าสำหรับรถเล็กอย่างเวฟหรือว่าอะไรพวกนี้อาจจะต้องใช้เกียร์หนึ่งเค้นพลังขึ้นมาอีกนิดนึงครับ อย่างที่ห้าครับแน่นอนว่าเราบรรทุกหนักเนี่ยครับเวลาตอนเราลงเขาเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เบรกเยอะขึ้นหน่อยนึงก็ทำให้เปลืองผ้าเบรกขึ้นอีกนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายครับถ้าเผื่อสมมติเครื่องยนต์เรามี engine brake อยู่แล้วมันก็จะสบายมากขึ้นครับแต่ถ้าเป็น automatic เนี่ยอาจจะต้องใช้เบรกเยอะขึ้นแล้วก็เปลืองเบรกมากขึ้นหน่อยเดียวครับข้อที่หกครับอย่างสุดท้ายคือการออกตัวเนี่ยมันจะหนักขึ้นนิดนึงอย่างที่บอกเนาะแล้วก็แรงม้าจะหายครับแรงม้าเนี่ยการทำ top speed หายแน่นอนครับเพราะด้วยความที่กล่องมันเป็นสี่เหลี่ยมมันจะต้านลมเนาะเวลาเราไปรอบไปปลายเนี่ยครับมันจะทำให้แบบเรามีแรงต้านเยอะขึ้นครับแต่ตรงนั้นมันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าจุดประสงค์หลักเราไม่ได้ทำ top speed กันทุกวันอยู่แล้วอย่างรถผมครับ cb500x ก็ทำ top speed ได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนิดๆแต่จากหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยอาจจะต้องไล่ความเร็วไต่ระดับขึ้นมานิดนึงครับก็จะช้ากว่าเดิมหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้ต่างจาก top speed อันเก่าครับ top speed อันเก่าที่ผมเคยทำไว้เป็นกล่องสามใบแล้วก็ขนสัมภาระติดเบาะอันนี้ได้หนึ่งร้อยหกสิบหกถึงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต่ถ้ารถลอยตัวแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเลยอยู่ใน torque ที่มันเหมาะสมอยู่ในความเร็วที่มันเหมาะสมเนี่ยครับประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยผมว่ารถผมเนี่ยกำลังดีเลยอันนี้เราขึ้นอยู่กับรถเราด้วยถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งเราจะรู้ว่าความเร็วย่านไหนที่เหมาะสมกับรถเรานะฮะ อุ้ยใหญ่มาก อ๋ออันนี้เป็นแบบสองล้อครับแล้วก็มีเป็นจอย ขึ้นลงซ้ายขวาอ๋ออันนี้ไดนาโมต่อไว้
มันเป็นที่ว่าตัวนี้มันเป็นไดชาร์จ
อ๋อไดชาร์จ
ไดชาร์จของรถมิล่าชาร์จขึ้นมาเก็บแบตตัวนี้
มันไม่หนักเหรอครับพี่อย่างนี้
หนักยิ่งหนักยิ่งดียิ่งวิ่งดีนะแต่ผมวิ่งมาเร็วร้อยยี่สิบร้อย
อืมวิ่งประมาณเท่าไหร่ครับพี่ โอ้โห
ร้อยสิบร้อยยี่สิบสบายเลยไม่ดึงด้วยไม่สายไม่อะไรด้วยแต่เพียงแต่ว่าถ้าออกอย่างเงี้ย
มันจะออกนืดๆหน่อยใช่ไหม
มันมันจะนั่นหน่อย
อืม
เพราะเพราะว่ามันหนักแต่ถ้ามันเล่นลอยลำแล้วเนี่ยฉลุย
ครับ อันนี้มาจากไหนครับพี่
เฮ้ยครับ
โอ้
ทีแรกทำครั้งแรกเนี่ย ทำล้อเดียวนะทำล้อเดียวเหมือนอย่างนี้แหละ
อ๋อครับทำล้อเดียวเหมือนกัน
อ่า อ่าเวลามุมลงมุมเลี้ยวอะไรทำแบบเดียวกันหมดเดะเหมือนกันอย่างนี้เลย
ครับ
พอพอมันเป็นโครงเนี่ยวิ่งดีมาก
อืม
โอ้วิ่งฉลุยวิ่งแบบวิ่งเป็นร้อยเลยอ่ะ
เวลาเข้าโค้งมันก็ไม่มันก็ไม่ค่อยดิ้นด้วย
ใช่แต่ทำไปทำมาพอเอานู่นอันนี้อันนี้อันนั่นมาใส่แล้วนี่
ตอนนี้มันเป็นสองล้อ ใหญ่เลย
เลี้ยวแค่หน้าบ้านอ่ะมันจะพาเราล้ม ตายกูตายอยู่นะ ก็เลยไม่ได้ก็เลยต้องมาทำสองล้อ
มีโช้คไหมครับพี่ตัวนี้
มีมี
อ๋ออยู่ข้างในเมื่อกี้ผมมองไม่เห็น
โช้คธรรมดาโช้คเวฟธรรมดาจริงๆถ้าได้โช้ค
ครับ
ไอ้มาลงก็จะจะโอเคกว่านี้คือต่อไปอ่ะคือจะไม่เอาตัวนี้ลากแล้วจะเอามิล่าลากเปลี่ยนเปลี่ยนหัวตัวนี้ถอดเราทำไว้แล้วไง
ครับผมอ๋อ
ตัวนี้บิดได้นะอันนี้ซ้ายขวา
อ่าเหมือนเป็นจอยจอยบอล
อันนี้ขึ้นลง
ครับ
แล้วมันหมุนตัวมันเองด้วยนี่
ครับ
นี่ตัวนี้มีลูกปืนสองตับ
อ๋อ อ๋อมันหมุนข้างได้อีก
เพราะเพราะเวลาเราเราเอียงเอียงเอียงเข้าโค้ง
ครับ
ตรงนี้มันมันไม่เอียงนะมันจะดึงเราล้มนะถ้าเกิดว่าถ้าแข็ง
มันจะ รถ
เพราะนั้นตรงนี้มันต้องพับได้
รถมันจะได้แบบเอียงได้แล้วข้างข้างหลังมันจะได้อยู่ตรงๆ
ใช่ ใช่ ใช่ใหญ่ที่สุดละที่ที่ที่มีมีอยู่เนี่ยที่เห็นเห็นขึ้นผาหมีผาฮีได้เลยนะ
โอ้ ชันชันเหมือนกัน
ไปแล้วนะใช่ไปมาแล้วเมื่อก่อนเพลาตรงกลางเนี่ยคือมันหมุน
อ๋อมันจะเป็นเพลาหมุน
ใช่มันหมุนไปพร้อมกัน
ตอนนี้ก็เป็นลูกปืนแทน
ตอนนี้เป็นลูกปืนนี้สองตับ
ครับ
ทางฝั่งนู้นอีกสองตับคือคือเพลาเพลาเพลาจะแข็งละ
อ๋อ
จะหมุนก็คือหมุนเฉพาะตัวนี้
หมุนเฉพาะล้อ
หมุนเฉพาะล้อละที่ได้ที่ได้ไดมิล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีคัทเอาท์ในตัวไงเวลามันชาร์จออกมาคือถ้าชาร์จมากเกินไปมันก็จะตัดของมันเองอ่าแบตเตอรี่มันน้อยอยู่ในอ่าไฟอยู่ในแบตเตอรี่มันน้อยมันก็จะเพิ่มแรงมันเองทำอะไรมันเอง
อ๋อ
คือมันไม่ต้องมีไม่ต้องไม่ต้องไปแยกคัตองคัตเอาเหมือนรถรุ่นเก่าๆ แต่ถ้าต้องการไฟเยอะต้องเอาของนิสสันมาร์ชที่เขาเอาไปทำใส่รถ รถเครื่องเครื่องเสียง
ครับ
แต่เราปั่นไฟลูกแค่นี้เองก็ไม่น่ามีปัญหา
ก็พอแล้ว
เพราะเล็กเท่าไหร่ได้ยิ่งดี
ใช่มันจะได้เบาด้วย
อ่า ใช่แล้วแล้วสูตรมันมีสูตรมันมีตรงตรงที่ว่าไอ้ตรงล้อนี่นะคุณทำได้ ใหญ่หาสเตอร์ใหญ่เท่าไหร่ได้ยิ่งดีเพราะว่าถ้าสมมติว่าล้อล้อเนี่ย เราหมุนหนึ่งรอบ แต่ไอ้ล้อแต่ไอ้ตัวตัวตัวไดไอ้ไอ้ตัวไดชาร์จเนี่ย
ในชาร์จมันหมุนไปเยอะละเพราะว่า
หมุนสิบรอบ
อันนี้มันเล็กอันนั้นใหญ่
อ่าอันนี้ใหญ่หมุนไปแป๊บเดียวมันก็ชาร์จเข้าละเพราะไม่ล่าลูกก็พันกว่าบาทนึงมันก็ไม่แพง
ก็ไม่แพงขอบคุณครับ
ทำได้หลายทำทำนานละหลายหลายหลายปีแล้วคันนี้
มาถึงคำถามที่คนมักจะถามกันบ่อยๆเนาะคำถามแรกครับวิ่งเร็วๆใส่ไหมก็อย่างที่ผมบอกแหละผมวิ่งไปหนึ่งร้อยหกสิบกว่าๆก็ไม่ได้ใส่อะไรถ้าเผื่อรถลอยตัวแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยครับถือว่าเป็นเกือบๆจะปกติกับที่เราขี่ไม่มีพ่วงลากเลยนะเวลาเข้าโค้งดิ้นหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่สองที่มักจะเจอบ่อยๆสำหรับของผมเนี่ยทำมาสามเวอร์ชันแล้วเนาะก็ปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นหูจับยางแล้วก็ขนาดของยางและก็ขนาดของล้อสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าเผื่อเราเปลี่ยนยางให้มันสัมพันธ์กับยางหลังเนี่ยครับมันก็จะเลี้ยวโค้งไม่ดิ้นแต่อย่างครั้งแรกเนี่ยครับที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นล้อเล็กขอบสิบเจ็ดมันเป็นล้อที่เล็กกว่ายางหลังค่อนข้างเยอะมันก็เหมือนกับเราใส่ยางหน้าเล็กครับเวลาตอนเข้าโค้งเนี่ยมันจะทำให้เหวออาการเดียวกันเลยครับถ้าเผื่อเราใส่ยางเล็กที่มันไม่สัมพันธ์กับยางหลังเนี่ยเวลาตอนเราเข้าโค้งเจอคลื่นถนนเนี่ยครับมันก็จะมีความรู้สึกว่าขึ้นขื่นและดิ้นๆนิดนึงแต่อันเนี้ยพอเปลี่ยนมาเป็นล้อรถอีป๊อปแล้วหน้ายางมันกว้างพอๆกับยางหลังเนี่ยทำให้เข้าโค้งแบบไม่รู้สึกอะไรเลยผมก็เคยเข้าโค้งหมดหน้ายางมาแล้วหลายรอบด้วยทำ full lock ง่ายขึ้นมากๆและทำ slalom เนี่ยสบายเลยคำถามที่สามครับตำรวจจับไหมต้องบอกก่อนเลยครับว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมใช้พ่วงลากมาทั่วประเทศแล้วนะก็ส่วนใหญ่จะไม่เจอตำรวจจับครับตำรวจเขาจะแค่ตักเตือนเขาบอกว่าตอนนี้มันก็ยังผิดกฎหมายอยู่เนาะมันยังจริงๆมันยังไม่มีกฎหมายรองรับกับเรื่องพวกนี้ด้วยสำหรับพ่วงท้ายเนี่ยครับก็จะอยู่ที่ดุลพินิจของคุณตำรวจละกันเนาะคำถามสุดท้ายครับคำถามที่สี่ขี่ในเมืองเป็นยังไงบ้างผมเนี่ยได้ขี่ในเมืองบ่อยเพราะว่าบางทีผมก็ขี้เกียจถอดออกการขี่ในเมืองซอกแซกเนี่ยครับในกรุงเทพถือว่าขี่ไม่ได้ลำบากอะไรเพราะว่าด้วยความที่เราติดกองหลังด้วยเราก็จะสามารถดูได้ว่า ระยะมันประมาณไหนแต่เวลาเลี้ยวเนี่ยอาจจะต้องเผื่อนิดนึงเรื่องทางตรงเวลาซอกแซกรถใหญ่เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยเราดูจากกาดแฮนด์ข้างหน้าหรือว่าเป็นกล่องหลังเราก็สามารถถ้ามันพ้นเราก็สามารถไปได้แล้วสำหรับวันนี้เราอยู่ที่เฮ้ยชิลไหมแคมปิ้งถือว่าเป็นชื่อแคมป์ที่แปลกมากเลยอันนี้เป็นแคมป์ของเอกชนนะครับตอนนี้พวกเราก็ได้จองโซนนี้กันหมดแล้วตรงนู้นเป็นกลุ่มของพ่วงลากคลับไทยแลนด์นะฮะเดี๋ยวตรงนี้เรามาดูริมน้ำกันบ้างดีกว่าที่กางเต็นท์ที่เขากางกันส่วนใหญ่นะตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถฮะตรงจุดกางเต็นท์นะครับจะมีสองฝั่งครับมีสองจุดใหญ่ๆก็คือข้างบนและตรงใกล้ๆริมน้ำแต่ที่ตรงนี้ที่แอดมินเขาเลือกเพราะว่าด้วยความที่เขาก็ไม่รู้ว่าจำนวนของคนที่จะมาเข้าร่วมในงานนี้เยอะขนาดไหนก็เลยเลือก safe safe ไว้ก่อนเป็นโซนบนเนาะก็มีร่มไม้ตรงนี้ถือว่าตอนเช้าไม่ได้ร้อนอะไรเลยสำหรับค่ากางเต็นท์ของที่นี่ครับค่ากางเต็นท์อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเป็นลานกางเต็นท์ที่มีไฟฟ้าให้ใช้มีห้องน้ำให้เข้าตรงนี้ถือว่าเป็นลานกางเต็นท์ที่สะดวกครับถ้าเผื่อนับเป็นเลเวลเนี่ยผมว่าให้เลเวลหนึ่งครับสบายมากๆเลยตรงนี้ข้างในมีร้านค้าขายของชำครับตรงนี้ก็ราคาจะชาร์จขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าเราจะออกไปข้างนอกตรงนี้ก็ถือว่าใกล้ตลาดสดใกล้ร้านค้าใกล้ร้านสะดวกซื้อต่างๆมากมายครับไม่ได้ลำบากเลยตรงนี้สำหรับสัญญาณโทรศัพท์ครับ ดี แท็ก ไม่มีครับ เอ ไอ เอส ทู ถือว่าตรงนี้มีบางๆเราสามารถดูวิดีโอได้สามารถคุยโทรศัพท์ส่งไลน์อะไรเงี้ยได้อยู่ครับสำหรับโซนริมน้ำครับมีจุดให้กางเต็นท์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวตรงนี้มีลานจอดรถกว้างๆเลยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถครับตรงริมน้ำก็จะกางเต็นท์ใต้ร่มไม้คล้ายๆกันครับแต่ตรงเนี้ยถ้าเผื่อเรากางริมน้ำมันก็จะได้ไอของน้ำที่ระเหยขึ้นมาตอนกลางวันก็จะเย็นด้วยนั่งชิลได้ครับลงไปเล่นน้ำได้มีชิงช้าให้เล่นตรงนี้ด้วยความที่อยู่ใกล้ๆบริเวณหน้าเขื่อนนะครับน้ำก็จะมาจากเขื่อนโดยตรงเลยสำหรับตรงนี้ครับเราก็จะเห็นคนล่องแพมาตามลำน้ำตลอดเวลาเลยตรงนี้เป็นจุดกางเต็นท์ที่อยู่ตรงกลางครับจะมีซ้ายและขวาเป็นจุดกางเต็นท์เหมือนกันของเอกชนครับสำหรับอากาศในปลายปลายเดือนหกอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าก็ค่อนข้างอบอ้าวนิดนึงเวลาตอนเข้าไปในเต็นท์ถ้าเผื่อมีพัดลมเนี่ยก็สบายหน่อยแต่ถ้าไม่มีพัดลมเนี่ยจะร้อนนิดนึงถ้าเรานั่งนอกเต็นท์เนี่ยกำลังสบายเลยครับเย็นๆกำลังดีมีลมเอื่อยๆพัดมาเรื่อยๆถ้าใครไม่รู้จะไปไหนครับนครนายกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่มาง่ายและใกล้กรุงเทพมากๆด้วยสำหรับ meeting นี้กลางคืนเราก็ไม่มีอะไรครับก็นั่งกินข้าวนั่งคุยกันเป็นการ meeting พบปะที่แบบบางคนเราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน บางคนมาจากที่ไกลๆก็มีนะครับตอนที่เราจะเดินทางไปจบ meeting นี้เราก็จะมีการพูดคุยก่อนออกเดินทางครับและที่สุดท้ายที่เราจะไปก็คือเขื่อนขุนด่านปราการนั่นเองหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจหรือว่าคนที่จะมากางเต็นท์ที่นี่ได้นะครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมบาย มาดูในส่วนของสลักของรถเวลาตอนเราจะปลดหรือว่าตอนเราจะใส่นะครับตรงนี้เราก็ต้องคลายน็อตออกมาครับตรงเพลาล้อเนี่ยครับเราจะทำใหม่จุดนี้ผมว่าเป็นจุดที่ใส่พ่วงลากแล้วดิ้นน้อยที่สุดแล้วนะตอนใส่ก็ใส่ไม่ยากครับแค่เราเอาสวมลงไปแล้วก็ใส่บูทไขน็อตแค่นี้ก็เสร็จแล้วสิ่งที่จะขาดไม่ได้ครับคือไฟท้ายไฟเลี้ยวและไฟเบรกตรงนี้จำเป็นมากๆเลยนะเผื่อคันหลังไม่รู้ว่ารถเราเป็นรถพ่วงเราจะต้องมีด้วยตรงนี้ก็ทำไม่ยากครับแค่เราเดินสายจากรถมาแล้วก็ต่อเป็นปลั๊กพ่วงครับเป็นปลั๊กที่สามารถกันน้ำได้นะตรงนี้แนะนำว่าเป็นปลั๊กกันน้ำจะดีที่สุด